สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่หวั่นแม้วันดราม่าลิซ่า BLACKPINK แจกรัวความใสหลังหายไปหลายวันหายหน้าหายตาไปสำหรับลิซ่า lalisa มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK หลังตกเป็นประเด็นดราม่าจากกรณีแฟนๆออกมาเรียกร้องการปฏิบัติที่เท่าเทียมจาก YG ต้นสังกัดหลังลิซ่าเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคทั้งๆที่เดินทางไปถึงฝรั่งเศสแล้วแต่ล่าสุดลิซ่าก็ comeback อินสตาแกรมจัดเต็มโพสต์ภาพเซตใหญ่แบบรัวๆเรียกยอดไลค์จากแฟนๆเพียบในลุคสุดตาร์หัวใจมากดื่มด่ำกับธรรมชาติของเมืองนิสเมืองท่องเที่ยวเลื่องชื่อของฝรั่งเศสกับสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอาทิคาสเซิลฮิลสวนสาธารณะบนเขายอดนิยมจุดชมวิวหลักของเมืองซึ่งจากภาพที่เห็นลิซ่าดูสบายสบายชิลๆดูสดชื่นไร้ความกังวลใดๆเป็นอันการันตีว่าจะกี่ดราม่าถาโถมลิซ่าก็เอาอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ